ลูกจอมีไว้ให้ลิงถืออย่ามาทำยืนบื้อรีบโยนมันทิ้งไปล้มบ้างลุกบ้างอย่าหวั่นไหวหนทางอีกไกลใส่ใจแค่นั้นพอที่ผ่านมาชีวิตมันภาพฝันสุขทุกข์ก็เหมือนควันเกิดมาก็ดับไป
ลูกพี่ครับ
เอานมวางไว้ตรงนั้นแหละ
ต้องการอะไร
ฉันอยากรู้ว่าใครคือคนที่สีน้ำชอบ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเราต้องการนมเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง
ได้แต่เราจะให้เมื่องานเสร็จ
ดิว ไม่ต้องห่วง Don't worry
หลักการของเราคืองานไม่สำเร็จไม่รับค่าตอบแทน
Hello. Hello. Ready to go back to work? Yes. You can get that milk after finish your job.
Okay. ตัวมาตำปลื้อนี่หิวแค่แค่นี่เปลืองขาตัวชับนี่
คนใต้ก็ไม่บอกปล่อยให้พูดภาษาอังกฤษอยู่ตั้งนาน
เราไม่ใช่เป็นคนใต้นะเป็นคนกรุงเทพ
อร่อยปะ
หึ
อันนี้เหรอ
ไง สุดยอด
สุดยอด อืม อ่ะ ปากเลอะหมดแล้ว
ฟันด้วยอ่ะ
เช็ดให้เช็ดให้
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย เอ้าไปไหนอ่ะ นี่ก็มีไม่ต้องป้องกันอะไร
ฟันดำหมดแล้ว
เนี่ยโอ้
เดี๋ยวทำให้แม่ทำให้แม่ มันฟันเลอะเทอะมากเลย
โอ้
เฮ้ยน้ำ
อุ้ยโอ้ย มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่เอาสบู่นะ
มึงโดน
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยกูไม่เอาสบู่มึงกูมีชุดเดียวไอ้ห่า
มึง
ไอ้ ไอ้ไอ้น้ำกูขอ
ปล่อยกู
มึงจะเล่นใช่ไหมได้ กูบอกแล้วไง ว่าไม่เล่นสบู่ไอ้ห่า
เฮ้ย ไอเบล เฮ้ย ไอเบียร์
เบลชัวร์ดูแลเอาใจใส่ขนาดเนี้ยไม่ใช่แฟนก็แย่แล้ว
อาจจะเป็นเบียร์ก็ได้นะครับ ถึงว่าล่ะเพราะว่าพวกมันอ่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย
สรุปว่าสีน้ำชอบใครกันแน่เนี่ยโอ๊ยฉันปวดหัวมากนะลูกพี่สรุปสีน้ำชอบใครกันแน่
ไม่รู้ แต่ถ้าอยากให้สืบต่อ ขอนมสี่กล่อง
ได้
เดี๋ยวจัดการให้
บอกมาว่าสรุปสีน้ำชอบใครกันแน่
จริงๆฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะกลัวมีใครบางคนเสียใจอะ แต่ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วฉันก็คงต้องบอก ความจริงแล้ว ฉันกับสีน้ำ เราเป็นแฟนกัน
โอ๊ยฉันไม่เชื่อเลยปล่อยไงบอกให้ปล่อย อุ๊ย เอ้า ไม่ห้ามแล้วเหรอ
ตามสบาย
ตามสบายเลย
อี อย่ามาโกหกนะแกกับสีน้ำเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอยู่ๆจะมาเป็นแฟนกันได้ยังไง
ก็ พวกเราก็แค่รักกันคบกันก็แค่เนี้ยเราไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้คนอื่นรู้เลย
แล้วเบลอะ เบลชอบใคร
ไอเบียร์มั้ง
เราชอบเธอ
เออคือเรามีคนที่ชอบแล้วอะ
นี่ จะถามฉันแค่นี้นะ โอ้ นึกว่าจะได้คอนเทนต์ อุตส่าห์ยอมมาเล่นด้วย เสียเวลาจริงๆเลย
เฮ้ยนำภาพพี่
เฮ้ยแล้วนมฉันล่ะ ทำงานไปอีกแล้ว ใครปิดไฟใครปิดไฟ เฮ้ย เล่นเองก็ได้เว้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้น้ำแย่งทำไมเนี่ย
ไอเบล คนที่มึงแอบชอบอะ คือไอ้น้ำใช่ไหม
เออคือ
เฮ้ย นั่นไอพิมพ์นี่หว่าเอ้า แล้วทำไมสามคนนั้นไม่เดินตามไอพิมพ์วะ
เออว่ะ กูว่ามีอะไรแปลกๆแล้วตามไปดูไหม
ไป
ว่าอะไรมีมันๆแน่เลย
ยังไงไม่ต้องกลัวให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหนยังไงฉัน